ป้าพี่น้องเดี๋ยวจะพาพี่น้องย่างลงไปเบิ่งน้ำอยู่ห้อง
นี่ต้นใบปู
ส่วนพี่น้ำมีผูพี่น้อง
ลำอีผูกหรือลำหยังก็บอนบ่ อยู่บ้านเฮาแห่งต้นบักใหญ่หนึ่ง
ต้นใหญ่ช้ำผีเลยมันสูงช้ำหนูเลยมันสูงช้ำ
สูงกว่านาเดียอีก หมด
มันใหญ่ต้นมันมีผูใหญ่
แม่นอยู่บ้านน่ะ
ให้พ่อ ให้จอยไปผู้เดียว
เอาไปน้ำกันเด้ลงไปทงเลิกอยู่เด้ ไปนาเดียเดิน
ไปบ่ได้
ได้
ไม่โมน้อย
มาเดี๋ยวสิพาเกียร์เอา พี่น้องหญ้าสวยบ่พี่น้องนี่
น้องบ่เคยเห็น
อุ้ย พากันย่างมาหอด เมื่อย
นี่
อันนี้หูหน่อยสิ ถือหมดกัดเหน็บหู สวยไหม
มันสวย อยากให้เขาเอาไปทำเป็นของปลอมแล้วก็เอาไปใส่ทับตุ้มหู
ไปย่างตามมามีไปเฮา
ดอกมันคิ้ว
<laughs> นี่พี่น้อง อุ้ย สวยงามมากเลยทุกคน เพีย ดอกอีหยังพี่น้อง จำซื้อมันบ่ได้นะครับ จำซื้อมันบ่ได้ ดอกหญ้านี่แหละพี่น้อง เบิ่งหญ้าค่าเด้อพี่น้อง คันหญ้าค่านี่สมัยตะกี้นี่ พ่อใหญ่เรามาเกี่ยวเอาเลยเด้นี่
ผักบุ้ง
เราจะไปไผ่เอาหญ้า
ผักบุ้ง
ไหนเก็บเอาไหมล่ะ
เก็บ
มันยอดมันเล็กอยู่
ไม่เอาจะเอามัน
เอาเตะล่ะนี่เด็ดซ้ำนี่พ่อ อาเถือเอา ไปย่าง
กินไงอ่ะ
โอ้ยมามีแล้วหอบนะ เอาอุ้ย เจ้าหน้าเดียพี่น้อง พี่น้องจ๋า ระวังทางเมื่อเขาเห็นผลไม้ป่า มีหมากอีหยังหมู่เจ้าว่า
นี่
หมากอีหยังสวริน
ผักหกหีบ
รู้เลยแตงโมจิ๋ว
มาหัวผีบ นี่พี่น้องมันเป็นปอแปะสมัยตะโบราณอันสมัยตะน้อยเฮาบีให้เพิ่นเบิ่งเนี่ย สมัยตะโบราณเฮา
หนูมักเล่น
มัน
ที่บางอย่างก่อนฝรั่งเขาเอิ้นบางอย่างก่อน
เป็น อยู่อัน ปะติ๋วอยู่อัน หยังก่อ สาวอุดรอีหยังนั่นซื้อเหล้านั่น
อ่ะ กินเลย
นี่พี่น้อง
อานาเดีย กิน
ปะติ๋วอยู่สวิตเซอร์แลนด์บ่หรืออยู่ไสนั่นที่เรามากินมันจะเป็นลักษณะคล้ายๆ
แต่ว่าตอนนั้นเป็นของฝรั่ง
พี่น้อง มันจะคล้ายๆ มะเขือเทศพี่น้อง
แต่ว่าหนูได้แตงโมจิ๋วมัน
สวัสดีครับพี่น้อง สวัสดีพี่น้องเบิดสุขุสุคนมาพ้อกันอีกคลิป 2 EP 2 กับการมานาพี่น้องจ๋า นี่พาพี่น้องมาเอาหมากเม่า มะเม่าพี่น้อง เป็นผลไม้ป่าชนิดหนึ่งพี่น้อง เวลาเขียว โอ เวลาดิบมันจะสีเขียว มีรสชาติส้มพี่น้อง แต่เวลาสุก
หวาน
มันจะหวาน แล้วก็เป็นหน่วยสีม่วงพี่น้องทุกคน สาววรินทร์คือเก่าจ้ะพี่น้อง เป็นคนกอให้ มีผึ้งอยู่บ่ นี่พี่น้อง นี่ลักษณะต้นมันก็สิเป็นประมาณส่ำนี่พี่น้อง ต้นมันบ่สูงแฮง แต่ก็สูงเติบอยู่ครับ สูงเติบหนึ่งอยู่นะทุกคน
สูงอยู่นะ
เอานะ อุ้ย ได้หลายอยู่เด้นี่พี่น้อง
เปรี้ยว
ใส่ ต้นเบิ่งนะ นี่พี่น้อง
เอาไปเฮ็ดแจ่ว
เห็นสาววรินทร์อินดี้ไปเฮ็ดคลิปมันน่ะ บ่ได้ซ้ำ ล้มเหลว นี่พี่น้อง ในมันจะเป็นประมาณนี้นะพี่น้อง หน่วยมัน ลูกมัน ถ้าเดี๋ยวที่ออกเลย
เรียบร้อย
เปรี้ยวจ้ะพี่น้อง เนี่ยพี่น้อง หน่วยมันครับ ต้องถือไปนำ ถือกล้องไปนำพี่น้องทุกคนจ๋า นี่หน่วยสีเขียว
ไปต่อละ
พอแล้ว พอแล้ว ไงให้
ค่ะพี่น้อง เอาต้นถือเอา
เขาหยิบ ได้พอแล้วพี่น้อง
ได้แล้ว เดี๋ยวสิกิน กินแต่
กินบ่เบิดนะ สิรุดมือก่อน
เนาะ ครับ กล่องกำ เขาเหยียบ ให้ต้นฝากถือนะครับ มา เอาใส่มือมาครับ
มันมีเผิ้งด้วยตัวนี้
โอ้ย พี่น้อง ได้หลายกว่ามื้อนั้นเด้นี่ คุณน่ะ
สตรอเบอรี่จิ๋ว
ทุกคน สามารถเอาไปเฮ็ดไวน์ได้เด้อครับพี่น้อง เขาเอาไปเฮ็ดไวน์ได้ เอาไปตำจังซี่นะพี่น้อง ดิบๆ นี่ ตำใส่ปู ปูน้อยๆ น่ะนะ ปูน้อย อร่อยนักแล
เมายันแพ้ ไม่มีขั้น
อุ้ย เสียงหน่วยมันเหี่ย โขบโขบโขบพี่น้อง
นี่อันนี้จะเป็น
สาววรินทร์อินดี้เป็นคนต่อยคือเก่าพี่น้องจ๋า
เฮ้ย คันตา
มันบ่ได้ไปเอาบักคอเนาะ
นี่ เออ อยากกินบัก
น้องนาเดียเช่นเคยจ้ะพี่น้อง ปะ ฟ้าร้องมาแล้ว นาเดียถือเอานำแน่ เพราะต้นกำมือบ่ได้แล้วนี่ บ่แม่นผุ่น ไปถือเอานำหมามีผุ่น เอาแบ่งมาให้หน่อยๆก็ได้ ถือ เออ ถือได้อยู่ดอกซ้ำนี่ ได้ละ หรือจะเอาไปอีก เออ เอาไปอีกน้อยหนึ่งก็ได้ เอา เออ ได้แล้วล่ะ
ได้แล้ว ได้แล้ว
มันบ่ได้เกี่ยวอะไรได้มั้ย
เฮ้ย คือสิถือได้วะ
ติดโทรศัพท์อยู่ดิ
อ่ะ เดี๋ยวฝากก่อน ฝากถือให้นะ
บอกว่าไปก่อน
พอพี่น้องจะกลับบ้านละบัดนี้ กลับบ้านอีหลีละพี่น้อง <laughs> เมือเฮือนละ ฟ้าฝนก็กำลังมาจ้ะพี่น้อง พุ้น เบิ่ง
อยากกินบักข่อ
กำลังครึ้ม ฝนกำลังไล่มาจ้ะพี่น้อง สำหรับคลิปนี้ฝากไว้ส่ำนี้ โชคดีมีชัย ปลอดภัยจากเชื้อโรคเบิดสุผู้สุคนพี่น้องจ๋า ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้แหน่เด้อพี่น้อง คลิปนี้จะเป็นคลิปสั้นๆ อำลาพาจากไปแล้วพี่น้อง บายบาย
ไปเอาบักข่อบ่อ่ะ
ว่ากันกินเฮ็ดกิน
จั่งไปเบิ่งอันคลิปเฮ็ดกินอยู่ช่องสาววลินอินดี้เด้อจ้ะพี่น้องจ๋า
แบ่งกันถ่าย
เดี๋ยวสาววลินอินดี้นั่งกับข้าวเฮ็ดกิน
แจ่วทำ
เพราะว่านางเฮ็ดล้มเหลวรอบที่แล้ว รอบนี้
แก่